อ้าวสวัสดีกีด
อ้าว ไม่ได้ไงอะนะทิว
เออวันนี้ เราก็มาคุยงานนิดหน่อยอะแก เอานี้พิมพ์งานอยู่เหรอเสร็จหรือยังน่ะ
เสร็จแล้วเราไปยื่นช่องเจ็ดมาแล้วเขารับแล้วนะ
จริงเหรอ อ๋อร้อนจังเลย
เดี๋ยวฝากไปนะขอไปชงกาแฟก่อน
จ้า หืม
น่าดูเลยอ่ะ
อ่ะดอกไม้ปลอมเนี่ย แต่ไม่เป็นไรคุณเจนพบซื้อให้ถึงเป็นดอกไม้ปลอมแต่ก็มีคุณค่าแต่คุณเจนพบก็ได้ซื้อสร้อยคอมุกเส้นนี้ให้ฉันฉันรักเขาจังเลยสร้อยคอเส้นนี้ฉันจะเก็บไว้ฉันจะเก็บไว้จนที่ฉันตายฉันรักเขาจังเลยฉันก็สร้อยรักสร้อยเส้นนี้มาก
ได้ค่ะ ท้องฟ้ายามสดใส อ๋อ โอ๊ย นกน้อย
อ่ะนี่งานของเธอทำซะนะ
งานอะไรเหรอคะ เอ๊ะ ก็อันนี้นี่ฉันก็ทำอยู่นี่คะ มันไม่ใช่ของเธอเหรอ
มีอันนี้ด้วย
เอ้ย ใช่เหรอคะ
ใช่
อะไร หัวอกมิสเตอร์ปองดอง อันนี้เหรอคะที่เราให้เราทำ
ทำด้วยนะ
แต่แต่มันไม่ใช่นะคะ
อูตา เกิดอะไรขึ้นเหรอคะพี่ตา
พี่ก็ไม่รู้สิ เขาบอกเป็นงานของพี่น่ะ
อ๋อสงสัยเขาจะแบบกลั่นแกล้งพี่ตาแน่ๆเลยอะค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะยังไงนกก็อยู่ข้างพี่ตาค่ะ
พี่รู้
อย่าคิดมากเลยนะคะเราไปกินข้าวกันดีกว่า โอเคค่ะไปกันเถอะ
จ้ะ
เฮ้ยแกรู้เปล่าเมื่อคืนน่ะ มุตตากับคุณเจนภพ
ผอ
พอ
เหรอ
เหรอใช่ มีคนเห็นมา
จริงเหรอ
จริง
จริงๆครับ ผมก็เห็นเหมือนกัน
จริงอ่ะ
จริงใช่ไหม
เห็นมากับตาเลย
เนี่ยดูสิมีคน
<laughs>
พวกเราพูดอะไรนะ พูด
เออคุณโนวาคะแบบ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 ไม่
บอกพี่มาเดี๋ยว
แบบอะไร
แบบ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 ไม่ไม่ไม่รู้
นี้นะ
พูดสิ
เปล่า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 
พูด
คุณพี่คะอย่ายอม
พูด
นกก็ไม่อยากที่จะพูดเลยอะนะคะ
ฉันให้แกพูด พูด
พูดจริงๆเหรอคะคุณนพนภา
พูด
นี่นางนก ช็อกโกแลตติดฟันคุณนพนภานะคะ
ติดเหรอ นาลีนดู
นิดนึงค่ะคุณพี่
เป็นเทรน พูด ที่พวกหล่อนพูดอะคืออะไรพูด
นกอ่ะคงจะบอกไม่ได้หรอกนะคะว่าพี่ตาน่ะแอบลักลอบได้เสียกับคุณเจนภพนะคะนกบอกไม่ได้จริงๆนะคะคุณนพนภา
มันอยู่ไหนอีพวกตามันอยู่ไหน
ไม่ไม่ไม่รู้
นกบอกไม่ได้หรอกนะคะ
บอกมานะพวกเธอ
ว่ามุตตากำลังเดินมานะคะนกบอกไม่ได้จริงๆเลยค่ะคุณนพนภา
นางมุตตาเดินร่างมาเชียร์แก
ขึ้นมานี่สิ
ฉันบอกให้ขึ้นมา
อะไรหรอคะ
ขึ้นมา
อย่ามาทำไขสือ
ขึ้นมา
มานี่ ตัว
เมื่อคืน ขอว่าอะไร แกไม่ได้คุยกับเจนพบใช่ไหม เหมือน
มันไม่เอา เอาเลยค่ะคุณพี่
แกกล้าพูดได้ไงว่าคุณเจนพบรักแก ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา จำไว้นะ ใครที่กล้าเป็นเมียน้อยผัวฉันมันต้องเจออย่างนี้ทุกคน จำไว้
ถึงจะช้าหัวใจ คุณเจนเขา มุนตา ไม่ว่าใครที่ทำน้องฉัน ฉันจะต้องแก้แค้นมันทุกคน จำไว้
อีมุตา อีมุตา
แกไม่ได้ยินที่พี่สาวฉันเรียกหรือไง นางมุตตา
คุณเป็นใครเหรอคะ
ตาย ความร้ายของหล่อนอ่ะมันไม่หล่อนลืมชื่อฉันเลยไง ฉันนพนภาคนที่ตบหน้ากระทรวงหล่อนยังไงระยะ
พูดยังไม่ชัดเลย เธอน่ะเหรอที่ชื่อนพนภา
ใช่สิฉันนพนภาหล่อนจำฉันไม่ได้เหรอ
จำได้สิคะจำได้ดีเลยแหละ คุณเนี่ยนะ ท้องก่อนแต่งนี่
อีปากนรกแตก นี่ ตอนที่ฉันส่งคนไปจัดการแกคนเดียวมันยังไม่พอใช่ไหมตอนที่ฉันส่งคนไป
อ๋อ คุณเนี่ยเหรอคะที่เป็นคนจัดการ ระวังเวรกรรมนะคะ
พี่อย่ายอมนะคะคุณพี่
มันจะตกไปที่อยู่ลูกของเธอ
เอาอีกค่ะคุณพี่เอาอีก
กล้านักเหรอ หนึ่งนี่ อยากลองดีนะใช่ไหม
ไอ้เร็วเร็วทำไมเราไม่ช่วยฉันนี่ ตบมันเสีย
ออกไป
แกทำพี่สาวฉันเหรอ
อะไร อะไรของเธอ ฮะ
อีมุตา
จำไว้ มุตตา ไม่ใช่เหยื่อของแกอีกต่อไป
อีมุตา สกายแก
นี่มันอะไรของเราหรือเปล่าเนี่ย ไหนดูสิค่ะ มันใช่เลยนี่ ไม่นะไม่ ไม่ ไม่ได้อะ ฮัลโหลค่ะคุณตำรวจ มีคนเอาหนังของฉันไปทำค่ะ ฉันจดลิขสิทธิ์แล้วนะคะ ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะมีคนมากดประตูบ้าน
ขอโทษนะครับ มีหมายสารมาขอตรวจค้นนายกันตนัทชัชวาลรุ่งโรจน์ครับ
อะไรนะ หมายสารเหรอตายแล้วตายแล้ว
ขอโทษนะ
ทำไงดี
ขอโทษนะครับ
ช่วงนี้นะคะเรามีกระแสดังค่ะ จะเป็นคลิปให้ทุกท่านได้ดูนะคะ เชิญค่ะ
ค่ะ
ไม่
ขอไม่ตอบนะคะ
ตามที่คลิปนะคะจะผิดในพระราชบัญญัติเรื่องลิขสิทธิ์นะคะ จะมีบทลงโทษคือมาตรา หกสิบสี่ นะคะ ผู้ใดละเมิดลิขสิทธิ์ของนักแสดงตามมาตรา ยี่สิบเก้า มาตรา สามสิบ มาตรา สามสิบเอ็ด นะคะ ต้องระวังโทษตั้งแต่ปรับ สองหมื่น บาทถึง สองแสน บาท ถ้าการกระทำความผิดนั้นตามวรรคที่หนึ่งเป็นการกระทำเพื่อการค้า ผู้กระทำต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ หก เดือนถึง สี่ ปี
ขอโทษค่ะ
เจ้าหน้าที่ซึ่งปฏิบัติตามหน้าที่มาตรา หกสิบเจ็ด หรือฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของพนักงานเจ้าหน้าที่ซึ่งขัดคำสั่งมาตรา หกสิบเจ็ด ต้องระวังโทษตั้งแต่ไม่เกิน สาม เดือนหรือปรับไม่เกินห้าบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ
คุณคุณนีน่าคะ
แอน
คุณนีน่าแอนค่ะเออนุ่นด้วยเอ่อรายการของเรานะคะ
ค่ะ
มีเวลาจำกัดนะคะดิฉันว่าพอสังเขปแค่นี้ดีกว่าไหมคะ
ค่ะค่ะได้ค่ะ
เอาเป็นว่าถ้าท่านผู้ชมนะคะ อยากรู้ข้อมูลกฎหมายมากกว่านี้ กรุณาติดต่อคุณนีน่าแอนได้โดยตรงเลยค่ะ
ค่ะ ศูนย์แปดหนึ่ง สี่หนึ่งสี่ หกหนึ่งเจ็ดเจ็ด ค่ะ
เอ้ยเหมือนเบอร์ฉันเลยนะคะเหมือนเบอร์ที่ฉันเลยอะค่ะ เอาแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะรายการของเรานะคะ ขอขอบคุณคุณนีน่าแอนมากเลยนะคะ ที่ให้เกียรติมาเป็นร่วมรายการของเราครั้งหน้าของเรานะคะ ขอปิดรายการเพียงเท่านี้ค่ะ วันนี้รายการวิวัฒน์
Laws
ขอจบรายการเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ